เตรียมเปิดตัว vivo Y สามร้อย Pro Plus สมาร์ทโฟนรุ่นกลาง แบตจุใจ เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ เมื่อปลายปีที่ผ่านมาทาง vivo ได้เปิดตัว vivo Y สามร้อย Pro รุ่นกลางที่ให้แบตเตอรี่มามากถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ไปแล้วนะครับ ล่าสุดทาง vivo ก็เตรียมที่จะเปิดตัว vivo Y สามร้อย Pro Plus อีกรุ่นที่ให้แบตจุใจถึง เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแบบ AMOLED กระจกโค้งสี่ด้าน Quad Curve ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม Octa Core สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ สิบสอง กิก เพิ่ม Virtual RAM ได้อีก สิบสอง กิก ส่วน ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Origin โอ เอส ห้า ให้กล้องหลังคู่ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ เอส และกล้อง Depth ส่วนกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่จุใจถึง เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ ซึ่งคาดว่ารุ่นนี้จะมีการรีแบรนด์ใหม่เป็น iQOO แซด สิบ ในประเทศอินเดียด้วยครับ เพราะก่อนหน้านี้เริ่มมีโปรโมทกันแล้วครับว่า iQOO แซด สิบ จะเป็นรุ่นที่ให้แบตเตอรี่มาเยอะที่สุดในอินเดีย พร้อมตัวเลข เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์อย่างชัดเจน และดีไซน์ตัวเครื่องที่คล้ายกับภาพโปรโมทของ vivo Y สามร้อย Pro Plus เลยครับ